สวัสดีครับ AwakenFirsto ฮะ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับ Major Order แล้วก็ข่าวของ Helldiver กันนะครับ อย่างแรกเลยนี่คือ Major Order ตอนนี้เหลือเวลาน้อยกว่า สอง วันแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เรามาได้ประมาณเกือบ สองพัน ล้านแล้ว เราต้องการอีกพันล้านนะครับ ภายใน หนึ่ง วัน ในวันทำงานนี่เองไม่รู้มันจะได้หรือเปล่า ยังไงก็ช่วยๆกันโดดเข้าไปที่ไหนได้โดดเลยครับ ส่วนวันนี้นะครับ ฆ่าศัตรูใช้ sentry อันนี้ง่ายมากเข้า defense โยน sentry gun ลงไป sentry gun ก็ถ้าง่ายๆ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันคืออะไร sentry gun นะครับสองอันนี้ เอาไปทั้งสองอันเลยครับ ตั้งนัวๆติดๆกันห่างๆกันก็ได้แล้วแต่ที่เราจะเลือกนะครับสองอันนี้ง่ายมาก ใช้ดี แต่คือส่วนมากจะฆ่าเพื่อนมากกว่านะฮะก็คือใช้เสร็จแล้วก็วิ่งไปที่อื่นก็ได้ครับ ก็ทิ้งไว้แล้วรับรองเอ่อเล่นเกมเดียวน่าจะน่าจะผ่าน โอเคนะครับสำหรับเอ่อ Daily วันนี้ ข่าวต่อไปครับที่เราอยากจะมาแชร์คือทางนี้ทางเกมเขาได้ออกมายอมรับนะฮะว่าเขาตอนนี้ nerf ปืนเยอะเกินไป แล้วทำให้หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันไม่ balance ก็คือก่อนที่ผมจะเข้ามาอ่านโน้ตให้ฟังเนี่ย เดี๋ยวผมมาแชร์ให้ดูดีกว่าว่าคืออะไร อันนี้นะครับ ปืนปกติเลยเนี่ย ที่เราเริ่มเล่นเกมนี้ขึ้นมาเนี่ย คือ Liberator ตอนนี้นะฮะ คือ damage หกสิบ ครับมีกระสุน สี่สิบห้า นัด ลองดูนะฮะ ปืนเอ่อ Halo อันนี้เอ่อ damage หกสิบ เท่ากัน กระสุนน้อยกว่าครับ แล้วคือแม่ง คือ ปืนหนึ่งเนี่ยมันคือดีกว่าปืนที่เสียตังค์นะครับ ฉะนั้นเนี่ย เขาก็บอกว่าเขารู้สึกว่าอันนี้ปืนปืนอันนี้เนี่ยมันยังอ่อนอยู่ ฉะนั้นเขาก็จะแก้ให้มันดีขึ้นนะครับ แชร์ครับ ปืนนี้ผมชอบ อ่อนมาก คือปืนนี้เนี่ยเป็นปืนระเบิดนะครับ เวลายิงไปแล้วมันก็จะระเบิดออกมา แล้วมันก็อาจจะโดนตัวอื่นด้วย แต่ตอนนี้เนี่ยมันทำให้ระเบิดเนี่ยมันเล็กลง ซึ่งทำให้ damage มันต่ำลงมาเยอะมาก ปกติยิงเอ่อ Stalker สอง สองนัด เดี้ยง แต่เดี๋ยวนี้นี่ต้องอัดประมาณ สามถึงสี่ นัดนะครับ แล้วแต่ว่าเราเราจะโดนจุดไหน ซึ่งเอ่อ overall แล้วมันมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเนียนแล้วส่วนไอ้ปืนกระจอกไอ้ ไอ้ปืนเท่เนี่ยมันกระจอกกระจอกมากๆนะครับ แม่งก็ยังโดน nerf อันนี้ผมไม่รู้จะพูดยังไงฮะ ก็คือตอนนี้เนี่ย patch ใหม่ๆกำลังจะเข้ามานะฮะเขาจะปรับ ให้มันดีขึ้นให้มันแรงขึ้นให้มันเด้งน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยฮะมันมีหลายอย่างที่เขาต้องแก้มาก แต่คือเขาบอกว่าถ้าเขาออกมาบ่อยเกินไปเนี่ย มันอาจจะทำให้คนไอ้ไอ้คนผู้เล่นเนี่ย ปรับตัวกับมันยังไม่ได้ แล้วก็คือ ออกมาเยอะเกินไปเนี่ย บางทีมันจะอาจจะทำให้balance เกมเสีย ฉะนั้นเนี่ยเขาจะใช้เวลานานขึ้นมาหน่อยเพื่อแก้แล้วก็ลองดูว่ามันจะเสถียรหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นข่าวของ Helldiver นี่เอง ซึ่ง ในความคิดผมเองแล้วเนี่ย คิดว่า โอเค ใช้เวลานานหน่อยก็ได้ เราแบบรออีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเผื่อที่จะแบบ เฮ้ย มันจะแบบ เฮ้ยเฮียอันนี้มัน buff แรงไปเว้ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือเราสามารถถอยลงมาหน่อยหนึ่งได้ ก็คือตัวนี้ตัวนี้ก็คือเป็นจุด อันต่อไปครับ ใน map เวลาเราเล่น สี่ คนเราอาจจะไม่รู้สึกนะฮะ แต่ถ้าเราเล่น หนึ่งถึง หนึ่ง คนเนี่ยรู้สึกแน่นอน คือถ้าไปวิ่งอยู่คนเดียวเนี่ย คือรู้สึกว่าศัตรูมีเยอะมาก แล้วก็กระสุนใช้ไม่พอคนแน่นอนครับ ก็ยังไงก็ อยากจะบอกไว้ว่าว่าเขากำลังจะแก้นะครับ ก็คือไปเล่นกับคนอื่นก่อนละกัน โอเค ทั้งนี้ทั้งนั้นเราฝากไว้ตรงนี้นะฮะ ก็คือลองทำคอนเทนต์สำหรับวิดีโอนี้ดูแล้วอยากจะรู้ว่าจะมีคนไทยมาช่วยฟัง เรา ถ้าเกิดอันนี้ success แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำเป็น community คนไทย ซึ่งแบบเราสามารถเข้ามาหาเพื่อนเล่นกันได้ แล้วก็มาคุยเกี่ยวต่างๆ เกี่ยวกับอาวุธแต่ละอันเทคนิคในการเล่นอะไรพวกนี้ฮะ ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ผมเริ่มมีคนคนคนไทยที่ค่อนข้างโปรมาจอย หลายๆคนแล้วนะฮะ ก็คือยังไงก็ เดี๋ยวพอ community มัน work เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมา อัปเดตกันใหม่อีกทีหนึ่ง แต่ก็ยังไงผมก็พยายามจะทำข่าวออกมาให้ทุกคนได้ลองดูฮะว่า บางทีอ่านภาษาอังกฤษไม่คล่องเนี่ย แต่คือผมก็จะมาช่วยแปลให้นะฮะ ก็ยังไงก็ฝากตรงนี้ด้วย แล้วก็ กด สับตะไคร้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราคุยกันครั้งต่อไป